แพท ณปภา โพสต์ภาพชวนซูม เอ๊ะ ใครคือตากล้องในเงากระจก อีกหนึ่งนักแสดงสาวโสดลูกหนึ่ง แพท ณปภา ตันตระกูล คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง ที่ก่อนหน้านี้สาวแพทมักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษในเรื่องของความสัมพันธ์กับ ปอ อรรณพ หรือปอ AF7 ในขณะที่ทั้งคู่นั้นได้ออกมาพูดแล้วว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น และล่าสุดสาวแพทก็ได้โพสต์ภาพตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมแพท ณปภา ซึ่งงานนี้นอกจากจะเข้ามาชมความสวยของแม่แล้ว ไม่พ้นเจอซูมไปที่เงาในกระจกเป็นรูปร่างของผู้ชายที่ถ่ายรูปให้นั่นเอง จะเป็นใครกันน้อ โดยภาพนี้ได้ระบุแคปชั่นว่าอากาศก็ร้อน คนให้อ้อนก็ไม่มี ซึ่งงานนี้สาวนาฟคนสนิทก็ได้เข้ามาโพสต์แซวว่า เห็นเงาในตาฉันไหม ขนาดคนไหนยังชงกันขนาดนี้คนนอกไม่สงสัยได้ยังไงล่ะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ